เอาแล้วครับท่านผู้ชมเหลือคู่แรกแล้วลงไปแล้วจับตาดูกันเป็นเรือยาวใจเย็นเกิน50 ภาพผีพายแชมป์ประเทศไทยยุทธการนาวาอยู่ในร่องน้ำสีแดงจากจังหวัดพิจิตรเจอกับเทพแสนชัยพี่น้องจากมุกดาหารคู่นี้สูสีพยายามมาตอนนี้เข้าน้ำส่วนตัวที่เขาตอนนี้ยุทธการนาวาเหลือมาแล้วแชมป์เจอแชมป์ใครจะหนีใครจะหยุดเทพแสนชัยยุทธการนาวายุทธการนาวาจากมุกดาหารลำน้ำสีเหลือง
ยุทธการนาวาเบียดจี้เข้ามาจี้เข้ามาเทพแสนชัยเบียดเลี้ยวไปเลี้ยวไปเทพแสนชัยเลี้ยวไปเลี้ยวไปยุทธการเบียดจี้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 ยุทธการเริ่มหนีขึ้นมาแล้วยุทธการนาวาหนีขึ้นมาเทพแสนชัยว่ายังไงใครจะอยู่ใครจะมูใครจะจางชาละวันชาละวัน
ใส่กันมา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 หนามแต่ก็อยู่ยังใส่นะแต่มาถึงในขณะนี้สองหลังผ่านกันออกมาเหมือนกับนาคาล่าพยักคือเขาอยู่หลังผายไปจีบตะการเรื่องแรงงัดสัตว์กันมาติดตัวที่นี่ก็จะพี่เจ้าอีกสายชนก็ยังใจคงคาใส่กันมาคู่กี่โซซีแล้วก็ตัวนี้เบียดขึ้นมาเริ่มขยับตัวนี้มาทันทีครับยุทธการนาวายุทธการนาวาขยับตัวนี้มาทันทีเริ่มหนียุทธการนาวาเต็มสันชัยว่ายังไงเต็มสันชัยว่ายังไงเต็มสันชัยว่ายังไงยุทธการนาวาหนี
โอ้ยตรงนี้นะคุณตรงนี้อยู่ตรงนี้ตอนนี้เทพแสนชัยเบียดจริงว่ายุทธการนาวาจะทันหรือไม่ยุทธการนาวาจะกลับนี่เทพแสนชัยเบียดจริงเทพแสนชัยจริงมาจริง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 มาเทพแสนชัยจริงไปตอนนี้เราจะไหลเข้าเส้นชัยแล้วเหลือแต่สองลำเขาไหลเข้าเส้นชัย